สวัสดีครับ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight Mobile หรือว่า Dead by มือถือนะครับ หลังจากที่ลงคลิปในในคอมไป สอง คลิปก็เปลี่ยนมาลงมือถือบ้างแล้วกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึง ตัวละครที่ผมชอบเล่น หมายถึงฆาตกรนะครับ ฝั่ง killer นะว่าผมรู้สึกตอนนี้ผมชอบเล่นฆาตกรตัวไหน อันนี้ไม่ได้พูดถึงความเก่งนะครับว่าตัวไหนเก่ง ตัวไหนอ่อน แต่ว่าผมจะมาพูดว่าตัวละครที่ผมแบบจะปั้นหรือว่าตัวละครที่ผมแบบรู้สึกเล่นแล้วสนุกเนี่ย ในมือถือตอนนี้ผมอยากเล่นตัวละครตัวไหนนะครับ โอเค มาถึงก็ไปดูที่ตัวละครที่ผมมีก่อน ตอนนี้ ผมมีตัวละครครบทุกตัวแล้วที่เป็น killer นะครับ ก็มีตั้งแต่ Trapper ไปยันตัวไมเคิลเลยนะครับ บางตัวละครเนี่ยเราก็ต้องเติมตังค์ซื้อบางตัวละครเราก็สามารถใช้แต้มในเกมซื้อได้นะครับ โอเคก็ ผมซื้อมาครบหมดแล้ว ตัวละครอ่ะ เดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวละครก่อนละกัน ตัวละครมันมีน้องๆถามว่าซื้อตัวอะไรดีซื้อ perk ตัวไหนสำคัญ อันดับแรกเลยนะครับฆาตกร ที่เราควรจะซื้อก่อนก็คือตัวอ้วก กับ ตัวตลกนะครับสองตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่ผมจะให้ดูว่า perk ไหนมันสำคัญนี่ perk ที่สำคัญก็คือ perk เนี่ยครับ perk ซ้ายมือเนี่ย perk ล็อกเครื่องเนี่ยนะครับ มาถึงเราจะมาถึงมันจะล็อกเครื่องปั่นไฟไว้ให้เราเลยนะครับสามเครื่องก็ทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยปั่นไฟช้า อันเนี้ยสำคัญมากเลยไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในคอมก็สำคัญเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่มันจะมีตัวละครที่ไม่ต้องใช้ perk นี้ยกตัวอย่างเช่นตัวละครฮิบิลี่นะครับ มาถึง มันสามารถเลื่อยไปหาคนที่นั่งปั่นได้เลย ก็ไอ ล็อกเครื่องนี้มันก็ยังไม่ไม่จำเป็นสำหรับฮิบิลี่นะ แต่ว่า หลักๆแล้วมันก็สำคัญกับแทบทุกตัวละครเลยนะครับ โอเค ตัวอ้วกต้องเอา perk นี้นะครับ perk ล็อกเครื่องต่อไป ตัวละครตัวตลกใช่ไหมครับ ตัวละครตัวตลก perk ที่สำคัญคือ perk สอง perk นี้นะครับ perk ตรงกลาง perk กระทืบเครื่องปั่นไฟแรง ถ้าเราเอาคนไปแขวนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับพลังในการกระทืบเครื่องปั่นไฟแรงลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ภายในระยะเวลา สี่สิบ วิ อันนี้ขั้นแรกนะ ก็ผมผมว่ามันก็ลดเยอะอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลดเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ลดเยอะไปมากกว่านี้ ถ้าเราอัพเนี่ย อันนี้ขั้นหนึ่งคือลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ วิ สมมุติถ้าอัพไปขั้นสองขั้นสามมันก็จะลดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระยะเวลาที่เราสามารถแบบใช้ได้จาก สี่สิบ วิ มันจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ วินะครับ แล้วก็อีก perk หนึ่งก็คือ perk ที่สำคัญมากๆเลย perk เนี่ย perk กั้นหน้าต่าง Bamboozle ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะชื่อว่า perk ฉงน นะครับ ก็สำหรับฆาตกรตัวเดินดินทั่วไป อย่างเช่นพวก The Legion The Wraith เอ่อ Ghostface อะไรพวกนี้ครับ ที่ไม่มีความไม่ค่อยมีความสามารถในการไล่ล่า เราต้องใช้กั้นหน้าต่างในการช่วยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ เดินเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องใช้กั้นหน้าต่างก็จะมีตัวตลกเองนี่แหละไม่ต้องใช้กั้นหน้าต่างถ้าเราคิดว่าเราไล่เก่งอ่ะเพราะว่าแค่เรามีขวด นี่ครับถ้าเรามีขวดเราก็ปาให้เขาเดินสโลว์ได้แล้วนะครับกั้นหน้าต่างก็เลยแบบไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่าถ้ามีมันก็จะยิ่งโหดกว่าเดิม ถ้าตัวตลกใช้กั้นหน้าต่างด้วยนะ โอเคพูดถึงสองตัวละครที่เรา ควรจะซื้อ นะครับฆาตกรเราก็พูดไปแล้วก็คือตัวตลกกับตัวอ้วกนะครับ perk ที่สำคัญนะแล้วก็ไอตัวไอหย่อยอ่ะบางคนบอกว่า perk นี้สำคัญนะครับ perk บาร์บีคิวอ่ะเพราะว่ามันเอาไว้แขวนแล้วมองหาคนแล้วก็เอาไว้เก็บแต้มใช่ไหมแต่ว่า ผมมองว่ามันถ้าเป็นในมือถืออ่ะมัน perk บาร์บีคิวเอามาเก็บแต้มมันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับคือถ้าเรางบงบไม่พอเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะผมไม่แทบผมไม่ใช้เลย perk บาร์บีคิวเนี่ย เพราะว่าไอ้แต้มเลือดที่เราจะเอามา up level ตัวละครมันไม่เหมือนกับในคอมนะครับเราเราเอาแต้มเลือดมาอัพแค่เอา add-on ของใช้เท่านั้นเราไม่สามารถเอาแต้มเลือดตรงเนี้ย เนี่ย blood point ไอ้มุมขวาบนของผมเนี่ยที่มีหกแสนเนี่ยมันไม่สามารถเอามาอัพ perk ได้ผมก็เลยมองว่า perk บาร์บีคิวมันก็งั้นๆน่ะแขวนปุ๊บเราเดินไปหาเองก็ได้นะครับคนถ้าเราอ่านเกมดีเราเดินไปหาคนก็ได้แต่ว่าใครใคร อยากซื้อมาใส่ก็ได้นะครับก็เป็น perk ระดับ ระดับ S เหมือนกันอะแต่ผมว่า สำหรับผมผมเอาไปใส่ perk อื่นดีกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับฆาตกรที่ควรจะซื้อก่อนเป็นอันดับต้นๆเพราะว่า perk มันสำคัญ นะครับแล้วก็มาพูดถึงตัวละครที่ผม ชอบเล่นในมือถือนะครับอันดับแรกเลยถ้าดูจากเลเวลแล้วเนี่ย ก็ ทุกคนจะเห็นว่า The Nurse นี่ผมมาแบบนำโด่งเพราะว่า ตัวละครตัวนี้มัน มันท้าทายในการเล่นแล้วมันก็เก่งด้วยถ้าเราเล่นโหดๆนะครับมัน มันเขาเรียกว่าอะไรชั้นบนชั้นล่างเราสามารถบิงขึ้นบิงลงได้เลยแล้วก็ เอ่อมันกันพวกจุกเด็กได้มันกันพวกวิ่งวนได้แต่อันนี้เราต้องบังคับดีๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดเลยแต่ว่าในมือถือมัน มันบังคับยากอะ่ะเออถ้าเป็นในคอมอ่ะคือใครก็ได้เว้ยคือแบบมาเลยกูแบบพร้อมบิงตีแต่ว่าถ้าเป็นในมือถืออ่ะ มันหันยากมัน มันหันยากมากแต่ว่าถ้าเราเล่นบ่อยๆมันก็จะเป็นตัวละครที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับ ถ้าเราบิงดีๆนะคือสามารถตีคนล้มได้แบบแป๊บเดียวเลยแล้วก็คุณคุมเกมได้ดีเพราะว่ามันบิงไกลสามารถบิงแบบไปมาได้นะครับตัวละครที่ผมชอบเล่นอันดับแรกคือ The Nurse อันดับต่อมาที่ผมชอบเล่นก็คือตัวกระต่ายนะครับเลเวลห้าสิบเหมือนกันแต่ว่ายังเล่นไม่เท่า The Nurse นะก็เป็นตัวละครที่ เล่นใช้ความสามารถเหมือนกันอะในการเล็งหน้าจอตรงกลางแล้วเวลาที่เราปาโดนคนแล้วมันจะรู้สึกสนุกนะครับอันนี้คือความสนุกล้วนๆเลยนะแต่ว่าตัวนี้มัน ถ้าเจอจุดวนดีๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบหน่อย แต่ว่าก็ถือว่ายังเก่งอยู่แหละนะครับ ถ้าเราปาแม่นนะ อันนี้ตัวละครที่ผมชอบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังฝึกเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ โอนิ ตัวละครที่สาม ไอเนี่ย ยากสุดในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่า The Nurse เล่นง่ายกว่า โอนินะ แต่โอโอนิมันหันยาก มันไม่เหมือนในคอมเว้ย มันมันหน่วงแบบหน่วงจัดเลย แล้วการแตะขอบจอบางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ผมว่ามันเท่นะ โอนิเนี่ยสร้างชื่อให้ผมมาตั้งแต่ในในใน พี ซี แล้ว แต่ว่าตอนนี้ใน พี ซี ผมไม่ค่อยได้เล่นโอนิเลย แต่ว่าใน เอ้ย พูดสลับปะวะ ในคอมไม่ค่อยเล่นโอนิเลย แต่ว่าในมือถือผมจะพยายามเล่นบ่อยๆนะครับ เพราะว่า skin มันเท่มากเว้ย โอเคครับ ตัวละครต่อไปที่ผมจะปั้นก็คือ ตัวนี้ The Legion ฆาตกรเดินดิน กินพิซซ่า ตัวนี้ทำไมผมถึงชอบเล่น เพราะว่ามันเท่ไม่รู้ดิ ไอสองตัวแรกอะเล่นเพราะความสนุกนะ The Nurse กับกระต่ายเล่นเพราะความสนุก แต่ว่าทางไอสองตัวหลังโอนี้กับ Legion เนี่ยเล่นเพราะความเท่และ The Legion เป็นฆาตกรที่ถ้าด่านแคบๆมันก็เก่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถตีชิ่งได้เหมือนที่ผมลงคลิปให้ดูใช่ไหม มันก็เป็นตัวละครที่แบบมันเท่อะเออ ไม่มีอะไรมากความเก่งมันก็เฉยๆนะครับ มันก็โดนวนไม้โดนเปไม้ปกติ แต่ถ้าเรา moonwalk โหดๆมันก็มันก็พอเล่นได้แหละ แต่มันอาจจะไม่โหดเท่าตัวอื่นๆนะครับ ก็นี่แหละ ตัวละครที่ผมชอบเล่นนะครับ ในมือถือตอนนี้ Trapper ผมไม่ค่อยชอบเล่นแล้วนะครับสี่ตัวละครนี้ที่ผมจะปั้น แล้วก็น้องๆที่ถามมาว่าพี่เล่น The Spirit ให้ดูหน่อย มันไม่สนุกอะ The Spirit เล่นแล้วรู้สึกเหมือนแบบ The Raid อัปเกรดเฉยๆอะก็แค่ fade มาแล้วก็ตี มันความสนุกในการเล่นมันน้อยเท่าตัวอื่น มันความสนุกในการเล่นมันน้อย เออ มันเก่ง แต่ความสนุกในการเล่นคือ กด กดหายตัวปุ๊บเดินไปตี กดหายตัวปุ๊บเดินไปตี ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ มันธรรมดา เออ แต่เก่งนะ แต่ธรรมดา อืม ความสนุกมันก็เลยน้อย อย่างเช่น ถ้าเทียบกับโอนี้เนี่ย มันเปิด ulti ใช่ไหม กว่ามันจะได้เปิด ulti มันต้องพยายาม มันเก็บเลือด พอเปิด ulti ได้เสร็จปุ๊บบังคับยากอีก พุ่งซ้ายขวาทุบ ก็คือความพยายามความสนุกในการเล่นมันจะ มันมากกว่าไงลินเดี๋ยวเนี่ยเราเล่นลินเราก็เบื่อ เราแบบหายตัวไปตี เอาฟังเสียงหายตัวไปตี มันก็น่าเบื่อแล้ว แต่โอนี้สนุกกว่า The Nurse ใช้ความพยายามสนุกกระต่ายก็เหมือนกันนะครับ ใช้ การเล็งตรงกลางพยายามเนี่ยมันจะสนุกกว่าตัวทั่วไป นะครับก็สี่ตัวนี้นะที่ผมจะปั้นแล้วก็ ส่วนตัวอื่นอย่างตัวตลกเนี่ยโคตรเก่งเลยถ้าใส่ add-on ดีๆนิ้วแดงอะไรแบบวนแทบไม่ได้เลยมันก็เก่งแต่แต่มันก็ไม่สนุกนะครับปาเฉยๆ สี่ตัวนี้ที่ผมจะเล่นแล้วก็น้องๆที่ถามถึง Ghostface ว่าให้พี่ลงคลิป Ghostface นะผมขอบอกเลยว่า กู <laughs> ไม่เล่นได้ไหม <laughs> มันเลเวลสามอ่ะ พอมันเลเวลสามแล้วมันก็ไม่มี perk แล้วมันก็ ไปเล่นไมเคิลดีกว่าไหมวะ เนี่ยไมเคิลเนี่ย เห็นไหม คือ Ghostface กับไมเคิลอะ ไมเคิลแม่งเก่งกว่าเยอะเลยนะเว้ย add-on มีหลายอย่างมีจับเทงมีขั้นสามตลอดมีดูดเร็วโอ้โหสารพัดแต่ Ghostface แม่งมีแค่แนวเดียวเลยคือดูด แล้วก็ตีดูดแล้วก็ตีนะครับ แต่ว่า Ghostface นี่ stealth ได้บ่อยนะไมเคิลมือคือถ้าออกจากขั้นหนึ่งก็ไม่ stealth แล้ว ก็ตัวละครที่ผมจะเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับสี่ตัวหลักๆนะตัวละครอื่นไม่ใช่ไม่เก่งนะครับตัวละครอื่นก็เก่งแต่ผม มาพูดถึงความสนุกในการเล่นของผมนะครับก็คือ The Nurse กระต่าย แล้วก็จะมี Legion กับโอนี้นะครับที่ผมจะเล่นตัวละครที่เก่งๆตัวนึงก็คือตัวนี้นะเนี่ย ไอตัวอ้วกเนี่ย ถ้าปรับ patch ใหม่มาตามใน ตามใน พี ซี อ่ะไอเนี่ยโหดนะครับตัวอ้วกอ่ะระวังให้ดีนะถ้า patch ใหม่มาแล้วก็ไอหย่อยมันเก่งอยู่แล้ว มันเก่งกว่าไมเคิลมันเก่งกว่าโอนี้เก่งกว่าลีเจียนเก่งกว่ากระต่ายอ่ะคือ ผมว่าไอหย่อยเนี่ยโหดจัดนะครับก็คือ ถ้าในมือถือนะเดี๋ยวผมมองก่อน ตัวละครมีเท่านี้ เป็นรองแค่ The Spirit มั้งถ้าตัวเดินอ่ะเผลอๆมันโหดกว่าด้วยซ้ำ จับคนแขวนได้ปุ๊บมัน มึงใครใครกล้าช่วยเพื่อนนะเออเนี่ยผมมองจากตัวละครที่มีก็ ไอเนี่ยแหละ เทียบกับลินได้เลยถ้าคนเล่นโหดนะเออมันสามารถเลื่อยแบบโอ้โหโคตรยาว นะครับ The Spirit กับหยอยนี่ผมแบบ The Spirit อาจจะตีคนง่ายกว่าแต่ว่าไอหยอยมันมันดุกว่าวะ ถ้าเล่นไอหยอยโหดๆอ่ะน่าจะเก่งพอๆกันเลยนะครับก็โอเคหลังจากที่ฝอยกันมานานผมก็ ไม่อยากจะพูดอย่างเดียวเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปที่ผมเล่นอ่า Legion ให้ดูแล้วกันนะครับเป็นการส่งท้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา พูดถึงตัวละครที่ว่า ตัวไหนน่าเล่นตัวไหนเก่งแล้วกันอันนี้คือเอาแบบตัวละครที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะโอเคครับก็ ไปดูกันเลย ด่านแลมกินเลนนะครับเป็นด่านที่กว้างมากด่านนี้โคตรเปรตมีบ้านเปรตและมีบ้านจุกเด็กแล้วก็มีบ้านจุกเด็ก สองสาม อันคือเป็นด่านที่จุกง่ายมากนะครับด่านนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเดินหาคนก่อน เดอะลีเจียนนี่ไงผมเจอคนอยู่หลังต้นไม้เสียบ แล้วคนอยู่ใกล้กันด้วยไอ้นี่จะเจ็ดสิบสอง ขอสามคนกำลังดี อันนี้นั่งเนียเหรอ เอากุญแจมาด้วยนะคนนี้ ตีซ้ำเลยครับ ตีซ้ำเลยนะ เราจะได้แต้มเพิ่มนะ เราไม่จำเป็นต้องปล่อยเฮ่ ถ้ามันอยู่ใกล้ ไอ้นี่นี่ไง มาแล้ว จุดจุกเด็กจะกระโดด ดักก่อน นั่น มันรู้เยอะ มันรู้ว่าผมจะดักด้วย ตอนนี้คือเราไม่มีเปิดกั้นหน้าต่างนะครับ ก็เลยเดินตามนะ เดินดักเอา ไปไหนละ เอ้า มันไม่ได้วนเหรอ เรียบร้อย ไม้ตรงนี้ ไม้ตรงนี้คือ เอาจริงๆนะ ควรพับเอาไว้ก่อน <laughs> มัน มัน มันใช้จูไม่ได้อะตรงเนี้ย ยิ่งฆาตกรบัตรลัดขึ้นนะ ต้องสตันให้โดนนะครับ ถึงจะจูกได้ ตอนนี้ก็มีคนเจ็บสามคนแล้ว perk Thanatophobia ขั้นแรก กระทืบไม้เร็วขั้นแรก perk มีแต่ perk ขั้นแรกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวค่อยเล่นเก็บ perk ไปเรื่อยๆนะ ตัวมันเดิน ตัวมันเร็วดีครับ มันทำคนเจ็บเร็วดี แล้วก็เดินเร็วดี แต่ว่าต้อง ต้อง moonwalk ต้องอาศัยการหลอกไฟหน่อย เคส กระโดดหรือเปล่า ไม่โดด โดน ยังไม่มีคนไปช่วยนะครับ เดี๋ยวเอาคนที่แขวนเลยแล้วกัน เราเล่นชิวๆนะ อาจจะเอาสักบวกสอง บวกหนึ่ง เล่นยังไงให้แรงไม่ลด ต้องเล่นแบบปล่อยๆ ส่วนมากที่ผมเล่นทุกวันนี้บวกศูนย์ประจำเลย ยังมีคน เอ้ย ยังไม่มีคนมาช่วยนะ เขาไม่รักเพื่อนกันหรอ ผมก็ไม่ได้เฝ้านะ แต่ตอนนี้มีคนโดนแขวนสองคนแล้ว ไอ้นั่นจะเฟสสองแล้วน่ะ รอยเท้าครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันอ้อมไปนะ มันอ้อมไปหลังบ้าน เราก็ไปหน้าบ้าน ตอนนี้ไอ้แว่นตกเฟสสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงบินมาช่วยว่ะ ช่วยเพื่อนช้า มีคนมาช่วยผมวิ่งไปเสียบเลยนะ วิ่งไปเสียบเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บอยู่แล้วผมก็เสียบให้มันฮิวไม่ได้ เห็นไหมครับ ติดสถานะ add-on ที่ผมเอามาคือ คนที่โดนชิ่งตั้งแต่ครั้งที่สอง สาม สี่ เป็นต้นไปเนี่ย จะติดสถานะผุพังทำให้รักษาตัวเองไม่ได้ เอามา combo กับ Thanatophobia นะ อืม นี่มันยึกยักว่ะ เอามาแขวนตรงนี้ เมื่อกี้ผมไม่ซ้ำไอ้แว่นนะครับ ถ้าซ้ำไอ้แว่นคือไอ้แว่นตายแล้ว อดเล่น แรงเดี๋ยวแรงเราลด เดี๋ยวแรงไม่ขึ้น ยังไม่ครบร้อยดาวสักทีผมอ่ะ ผมเล่นมาตั้งเยอะคือแบบ ติดอยู่ที่เดิม แปดสิบ แปดสิบดาว แปดสิบดาว เอ้า นิ้วเปรี้ยหรือเปล่า บาดเจ็บขนาดนี้ ยังไม่ได้กระทืบเครื่องปั่นไฟเลย เอาเปิร์กมา เดี๋ยวถ้า เอ้ย ตรงนี้มีคน เดี๋ยวถ้าใน iPhone iOS เปิดผมน่าจะย้ายไปเล่นฝั่งนู้นนะครับ มันน่าจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ เรียบร้อยจ้า น้องเจน รู้สึกผมตอนนี้ผมที่รู้สึกเล่น Android อ่ะ รู้สึกแบบหน่วงๆ ยังไงแบบยังบอกไม่ถูก แต่ก็เล่นได้ แต่เดี๋ยวรอพวก iOS เปิดนะ แล้วย้ายไปเล่นกัน อันนั้นน่าจะลื่นๆเลย มีคนวิ่งมาช่วยครับ กดคลิกขวาตี เพื่อทำการชิ่งเก็บแต้ม อื้อยังไงมันก็ปั่นไม่ครบแล้วเนี่ย ผมดูทรงแล้ว ยังไงมันก็ ยังไงก็ปั่นไม่ครบแล้ว ขอเก็บแต้มหน่อยแล้วกัน ลุงบินจะดึงเพื่อน เอาเอายืด อื้อหือ ตีซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บแต้ม ไม่มีการปล่อยแห่ทั้งนั้น ตียับยับ และลุงบินต่อ ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตกันก่อน เรายังแต้มน้อยอยู่เลยเนี่ย เอาไอ้นี่ไม่จุกเด็กว่ะ ไอ้นี่ไม่โดดรู โดดหน้าต่างไม่ทันนะ ขอกระทืบเครื่องปั่นไฟหน่อยได้ไหม ตอนนี้คือแต้มตีของเราคือแบบเกินครึ่งมาแล้วนะครับ เป็นเพราะว่า The Legion เนี่ยมันได้ตีคนบ่อยนะ กด skill แล้วก็วิ่งตีวิ่งตี แต้มเราจะแบบได้เยอะมาก แต้มบัตร point ตรงนี้มีคนวิ่งอยู่ในบ้าน ไอ้แว่นเหรอ ได้ยินเสียงไอ้แว่นแล้ว ในมือถือกุญแจ ในมือถือกุญแจผมเจอนี่มารอบที่สามติดต่อกันแล้วมั้งเนี่ย อือรอบแรกเจอ The Spirit ไอ้นี่มันชอบเล่นเนียนนะครับ ไอ้แว่นคนเนี้ย ตายคนแรก เอ้า ไอ้เจน อันนี้บอทหรือ ไม่รู้ว่ะ ทำไมผมรู้สึก กูก็แรงเยอะนะ แต่ทำไมแบบคนเล่นเหมือนบอทเอาไปแขวน เนี่ยผม ผมเล่นแล้วผมรู้สึก ผมยังสงสัยอยู่เลยว่า นี่กูแรงถึงขนาดนี้แล้ว มันยังมีบอทอีกหรือเปล่า แทบทุกเกมอะที่ผมเล่นผมจะรู้สึกว่า มันจะมีคนที่แบบทำตัวแปลกๆ แต่เขาก็ชื่อแบบ เป็นคนตั้งนะ โอเคครับ เจอ สองคน ฉีกเป็นสองฝั่งเหรอ อันนี้จะเจ็ดสิบสองด้วย เอาลุงต่อเลยแล้วกัน มันมองหลังวะไอ้ลุงเนี่ย อืม มองหลังเหรอ ทิ่มซ้ำนะ ทิ่มซ้ำ ทิ่มซ้ำ เปไม้เฉย เดี๋ยวผมจะสอนเล่น The Legion ที่แบบว่าทิ่มซ้ำจนล้มอ่ะ แบบ วิ่งวิ่งวิ่งตีจนล้มอ่ะ ผมเล่นในคอมบ่อย มันเล่นแล้วมัน มันเล่นแล้วมัน มันสะใจดี Legion มันตีคนได้ไวดี เดี๋ยวแขวนข้างนอกนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาใต้ดินหรอก เราไม่คิดจะเฝ้าอยู่แล้ว ตายแล้วมั้งเนี่ยลุงอ่ะ โอเค ยัง ยังไงเราก็บวกหนึ่งแล้วนะครับ ช่างมันนะ เก็บส่งเก็บสี่ ไม่ต้องเก็บส่งเก็บสี่แล้ว เดี๋ยวไปลุ้นท่อแล้วกัน มันจะเสียเวลา ตอนแรกก็พูดเยอะแล้ว นั่นไง เจอเป็นตัวเลยน้องเคส วิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ลงรู อดเก็บสี่ บวกหนึ่ง เอ้ย ถ้าผมฆ่าเคสได้ไม่รู้บวกสองหรือเปล่า แต่แต้มเราน้อยอ่ะ สองหมื่นห้า ก็ นี่แหละครับ ตัวละครที่ผมชอบเล่น The Legion The Legion กระต่าย The Nurse อีกตัวหนึ่งก็คือโอนี้นะครับ ที่ผมจะฝึกนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอะตอนเนี้ย คือผมไม่อยากเล่น Ghostface นะ จริงๆ ไม่อยากเล่น Ghostface กับ The Spirit นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย